วันนี้ขอเกาะกระแสกรณีของคุณ คิวเทโอ้ปป้ากับทีมงานหน่อยนะครับสำหรับกรณีที่นะครับทีมงานไปตั้งกลุ่มไลน์แล้วก็มีการนินทานะครับคุณคิวเทนะครับถ้าการนินทานั้นเนี่ยมันเข้าลักษณะเป็นการใส่ความที่ทำให้คุณคิวเทรับความเสียหายเนี่ยนะครับเขาก็จะมีความผิดฐานหมิ่นประมาทตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามสองหก นะครับซึ่งจะมีระวังโทษจำคุกเนี่ยไม่เกิน หนึ่ง ปีนะครับปรับไม่เกิน สองหมื่น บาท แต่อย่างไรก็ตามนะครับการไปหมิ่นประมาทในกลุ่มปิดนะอันนี้จะเป็นเพียงการหมิ่นประมาทธรรมดานะครับไม่ถึงขั้นการหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาตามมาตรา สามสองแปด ซึ่งจะมีระวังโทษหนักขึ้นนะครับเป็นจำคุกไม่เกิน สอง ปี ปรับไม่เกิน สองแสน บาทประเด็นนี้ศาลฎีกาเคยวินิจฉัยไว้แล้วหลายคดีนะครับเช่นคำพิพากษาฎีกาที่ ห้าสองเจ็ดหก ปี หกสองนะอีกกรณีหนึ่งที่คุณคิวเทบอกว่ามีลูกจ้างนะครับขโมยของไปขายด้วยนะครับในกรณีนี้นะครับเป็นการลักทรัพย์ของนายจ้างนะครับซึ่งจะมีระวังโทษที่หนักกว่าการลักทรัพย์ธรรมดานะครับอันนี้จะเป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามสามห้า มีระวังโทษจำคุกตั้งแต่ หนึ่ง ปีถึง ห้า ปี และปรับตั้งแต่ สองหมื่น บาทถึง หนึ่งแสน บาท และถ้าเกิดเคยลักทรัพย์ไปหลายครั้งหลายคราวนะครับศาลสามารถที่จะเรียงกระทงลงโทษได้ด้วยโดยสามารถลงโทษจำคุกได้นานสุดนะครับไม่เกิน ยี่สิบ ปีให้ดูที่ประมวลกฎหมายอาญามาตรา เก้าสิบเอ็ด อนุมาตรา สอง